โอ้โหพี่น้องมาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับ ฟุกเลยครับเนี่ยครับ หลังใหญ่อยู่พอสมควรครับ ไปเดี๋ยวออกไปหาทำคบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวลองเดินดูไปทางนี้เผื่อจะมีอีก ออกไปหารถหาไปเรื่อยๆอยู่นู่นอีกรังนึงครับพี่น้อง โอ้โหฟุกเลยนู่นอย่างใหญ่เลยครับ โอ้โหสองรังคู่เลยทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เนี่ยครับรังนี้ใหญ่มากเลย โอ้โหรังนี้ใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โหรังนี้ใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้โหสองรังติดกันเลย เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ออกไปหาคบกันครับเดี๋ยวค่อยหาต่อครับ ต้องจัดการสองรังนี้ก่อนแล้วค่อยออกหาต่อครับ หาแถวๆนี้แหละ ไปครับออกทำคบกันครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ แม่วันนี้ดวงดีครับออกมาฟุกแต่เช้าเลย เนี่ยครับ เกาะอยู่ต่ำๆเองครับพี่น้องครับ ฟุกแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้มันจะย้อนแสงหน่อยเด้อครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยครับฟุกแต่เช้าเลยวันนี้ ดวงดีครับเกาะอยู่ต่ำๆเนี่ยครับ กล้องไม่ค่อยชัดเจนเอ๊ะมันเบลออะไรไม่รู้ มันมัวครับกล้อง นี่ฟุกแต่เช้าเลยวันนี้ เฮ้ยไม่เป็นยังไม่เต็มดีแต่ก็ต้องจัดต้องเอาครับ พานผึ้งวนเวียนเยอะเหลือเกินเขตนี้ เนี่ยครับ ไปครับสักครู่ครับเดี๋ยว หาอุปกรณ์ พอได้บ้างแล้วละ เป็นไม่เป็นก็ต้องเอา โอ้หัวน้ำนี่ป่องเบ้อเลยครับ มีอีกหรือเปล่าเนาะมีกี่รังเนี่ย ดูฝั่งนี้ก่อนว่ามีอีกหรือเปล่า แจ่มเลยอย่างนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมครบเตรียมอะไรกัน ไม่รู้จะมีครบอะไรหรือเปล่าครับฝนตกเมื่อคืนตกหนักครับหญ้าก็จะเปียกๆสักหน่อย ไปครับเดี๋ยวไปเลาะหาหญ้าแห้งทำครบกันครับ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยครับ อันนี้ได้แต่น้ำหวานก็ต้องเอาครับ เจอไว้ตรงไหนไม่เหลือครับหายหมด อย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับปล่อยไม่ได้ครับ เนี่ยครับ ใหญ่อยู่ น่าจะยังเป็นไม่เต็มที่ ยังไงก็ต้องเอาครับ ปล่อยไม่ได้ปล่อยหายเซียนผึ้งเยอะเหลือเกิน สักครู่ครับ ว้ายควันพี่น้อง จ่อรังผึ้งแล้วทีนี้ เดี๋ยวดูที่พอจะมีอะไรหรือยัง อาจจะมีมั่งแล้วละ มีน้ำหวานหรือยัง โอ้ไม่ค่อยอยากออกครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่นั่งใหม่ก่อน เดี๋ยวขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันปล่อยไว้ก็ไม่เหลือครับพวกเล่นหมด ดูกันว่าน้ำหวานมีหรือเปล่า โอ้พอได้อยู่ครับ ขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับรังยังเป็นเชิงกระดาษอยู่ผมจะปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้ไม่เหลือ สักครู่ครับ หาที่เดินดีๆก่อน น้ำหวานใหญ่อยู่ครับเนี่ย ก้อนน้ำหวานเต็มๆเลยครับ รังเป็นเชิงกระดาษผมจะปล่อยไว้ ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับ คบก็ไม่ค่อยติดดับๆติดๆเดี๋ยวขอจุดคบใหม่ก่อน โอ้ติดแล้วเดี๋ยว คบก็ไม่ค่อยอยากจะติดให้ แต่ ถุง เรื่องใส่ เกิน หลาเกิน คบก็ดับๆติดๆครับเพิ่งเริ่มต่อย เดี๋ยวขอจุดคบใหม่ก่อน ถุงนี้จะเป็นถุงใหม่ตลอดครับที่ผมเตรียมมา ขอน้ำหวานก็แล้วกัน เป็นเชิงกระดาษให้เดี๋ยวจะปล่อยไว้เผื่อจะอยู่ มันปล่อยไว้ไม่ได้ครับปล่อยไว้แล้วมันหายหมด <laughs> ต้องขอก็แล้วกันขอแต่น้ำหวานครับไป นี่ครับก้อนน้ำหวานสวยๆครับ เรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยครับรังแรกตอนเช้าครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ มันหมานแต่เช้าครับขอให้หมานอย่างนี้ตลอดไปเด้อตลอดทั้งวันครับไปครับหาที่อื่นกันต่อครับ แม่เหลือบไม่เห็นตรงนี้อีกรังนึงครับ โอ้ยหลังใหญ่ครับแต่ไม่เป็นครับผึ้งอ่อน โอ้อ่อนครับ ผึ้งมาเกาะแน่ๆเลย ไม่เหลือแล้วถ้าอย่างนี้ อยู่ต้นกระท้อนกลางไร่เลยครับกลางป่ามัน ไม่น่าเหลือแล้วอย่างนี้ อยู่โล่งๆเลยอยู่กลางป่ามัน ติดทางเลยครับ เนี่ยครับ ยาวเป็นแขน ตัวก็เริ่มออกหากินครับมีตัวออกหากินบ้างแล้ว ไม่เป็นรังครับ อยู่ไม่ห่างถนนครับนู่นครับเห็นรถผมจอดอยู่นู่นครับ อยู่ห่างถนนไม่ถึง100 เมตร ไม่น่ารอดแล้วครับอย่างนี้ <laughs> ไม่รอดถึงเราแน่ๆเดี๋ยวดูมีอีกเปล่า ไม่มีครับ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดถ้าอย่างนี้ พุทโธบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังจาบังตาจงบังตาไว้15 วันเถิดเพียง <laughs> จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับท่องคาถา เผื่อรอดครับเผื่อคาถาพานผึ้งแน่นอน ไป รอดไม่รอดค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวค่อยวนมาดูใหม่ สักอาทิตย์นึงวนมาดูใหม่ครับ ปล่อยไว้ไม่ค่อยได้ครับปล่อยไว้เท่าไรหมดไม่เหลือ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไปครับ ผ่านมาแวะดูรังที่เจอไว้ครับพุ่มไม้ล้มเนี่ยครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า โอ้อยู่มั้งครับมีตัวบินเข้าบินออกอยู่ ไม่รู้ใช้ได้หรือยังถ้าใช้ได้ผมก็จะเอาแล้วครับถ้ายังใช้ไม่ได้ก็จะปล่อยไว้ก่อน ช่วงนี้ครับ มีตัวกินยอดมันอยู่ มีใครตีอย่างเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่า โอ้ยัง ดูก่อนว่าเป็นลักษณะยังไง โอ้ยังยาวเหยื่อยอยู่ ดูใกล้ๆก่อน <laughs> ปวดขา โอ้ยังยาวเหยื่อยอยู่เลยครับยังใช้ไม่ได้ อีกหลายวันอยู่เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ ยังอีกหลายวันครับกว่าจะเป็นลักษณะนี้ ยังยาวเหยื่อยอยู่เลย โอ้น่าอีกหลายวันครับกว่าจะเป็นอีกเป็น10 วันก็แหละ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับเดี๋ยวไปดูตัวครับ ก้านมันที่มันมีตัวอยู่มันมารังนี้หรือเปล่าหรือมันไปไหน โอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นมีตัวตอมก้านมัน อยู่พุ่มไซนู่นมั่งหรือเปล่าไม่รู้ ตัวออกกินสายครับออกจนจะเที่ยงอะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วไปเดี๋ยวไปหาดูที่ใหม่กันเรื่อยๆครับรังนี้ต้องปล่อยไว้อีกนานครับอีกหลายวัน กว่าจะเป็น ไปครับ โอ้โหพี่น้องมาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับ ฟุกเลยครับเนี่ยครับ หลังใหญ่อยู่พอสมควรครับ ไปเดี๋ยวออกไปหาทำคบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวลองเดินดูไปทางนี้เผื่อจะมีอีก ออกไปหารถหาไปเรื่อยๆโอ้ฟุกเลยครับ เดี๋ยวออกไป ทำคบเข้ามา อู้หัวน้ำป่องเบ้อเลยครับ นี่ครับก้อนน้ำหวานใหญ่มาก ไปเดี๋ยว สักครู่ครับ ออกไปนี่ อยู่นู่นอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โหฟุกเลยนู่นอย่างใหญ่เลยครับ โอ้โหสองรังคู่เลยทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอ้โหรังนี้อย่างใหญ่เลย ฟุกเลยอย่างนี้ เบิ่มเลยครับพี่น้อง โอ้โห อยู่ใกล้ๆกันสองรังเลย เนี่ยครับรังนี้ใหญ่มากเลย โอ้โหรังนี้ใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โหรังนี้ใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้โหสองรังติดกันเลย เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ออกไปหาคบกันครับเดี๋ยวค่อยหาต่อครับ ต้องจัดการสองรังนี้ก่อนแล้วค่อยออกหาต่อครับ หาแถวๆนี้แหละ ไปครับออกทำคบกันครับ เดี๋ยวจัดการรังนี้ก่อนครับ ใช้ทอยประมาณกี่ลูก กระดืบไม่ไหวครับตอกทอยดีกว่าครับหมดแรงครับ โอ้หลังใช้ได้เลยครับเนี่ยครับ สักครู่ครับขอตอกทอยก่อนครับ โอ้มาซุ่มอยู่จนแก่พี่น้องเลย ขอโน้ตตรงนี้ก็ อู้น้ำหวานสวยครับนุ่นครับ น้ำหวานสวยงามมาก นี่รังครับ สวยครับสวย เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ สักครู่เดียวครับ กันครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว ไฟไหม้ซะแล้ว น้ำหวานสวยครับ เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวไปเอารังใหญ่กันต่อครับรังเล็กเรียบร้อยแล้วครับรังนี้ไปครับไปเจอรังใหญ่กันต่อครับไปครับ ไปต่ออีกหนึ่งรังครับรังใหญ่นู่นครับเกาะอยู่นู่น รังนี้ใหญ่อยู่ครับ เริ่มเทิมเลยรังนี้ เดี๋ยวต้องโหนขึ้นยังไงวะนู่นต้องจุดครบก่อน นู่นนะครับ ไปเดี๋ยวผึ้งมันจะแตกใส่ครับผึ้งแก่มันดุครับ สักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันข้างบน ผึ้งชุดเดียวกันเลยครับแก่ครับ ก้อนน้ำหวาน ใหญ่เลยครับก้อนน้ำหวาน โอ้โหสุดติ่งก็ดิ่งแมว สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับสักครู่เดียวครับ กล้องเรียบร้อยครับพี่น้อง ดูหัวน้ำครับหัวน้ำใหญ่มากเลย มาเริ่มเทิมเลยครับก้อนน้ำหวานนู่นครับ ไปเดี๋ยวลุยกันครับ ตัดน้ำหวานก่อน ที่นั่งดีๆก่อน ที่นั่งมองออก มันใช้ถุงลูกใหญ่ละงานนี้ เล็กๆไม่พอแน่ ถุงที่เตรียมมานี่จะเป็นถุงใหม่ตลอดครับ เตรียมมาใส่น้ำหวานผึ้งโดยเฉพาะ ครบดับไปแล้วมั้ง เดี๋ยวครบดับไปงานงอก ต้องรีบสักหน่อย นี่ คอน โอ้โหพอใส่หรือเนี่ย แบ่งเป็นสองก้อนครับ แบ่งเป็นสองก้อนดีกว่า น้ำหวานลามคอนอีกต่างหาก แล้วผมขอแบ่งเป็นสองก้อนก็แล้วกัน นี่ก่อน ก้อนเดียวหมดก็ ไม่หมดครับพี่น้อง โอ้โห ไม่หมดครับขอแบ่งเป็นสองก้อน แค่ก้อนนี้ก่อน ขอแบ่งเป็นสองก้อนก็แล้วกันก้อนเดียวไม่น่าหมด เจ็บ ลูกหำ โอ้โห ยังไงเนาะทีเนี้ย หล่นซะบ้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหล่นครับ โอ้โหเอาไงดีวะ เดี๋ยวกลัวก้อนน้ำหวานจะหล่นครับ ยัน หล่น ครับหนึ่งก้อน ได้แล้วครับหนึ่งก้อนที่สวย งามๆแล้วก็เบิ่มทุ่มเลย เพื่อนวัดเลยถุง ครบกระดับครับ <laughs> เพิ่งเริ่มต่อยแล้วครบดับ ต้องใช้ตั้งสองถุงเนี่ยครับ เพิ่งเริ่มต่อยแล้วครบดับ ไม่รู้มดหรือผึ้งและต่อย เรียบร้อย โอ้ โห ครับ โอ้โห ขาดถึงแล้วเนี่ยรัง หย่อนไปอยู่ชั้นล่างเลย ปาดทางแทบไม่ถึงพี่น้อง ดู ขอลาครับ แทบจะปาดให้ถึง จะหล่น น้ำหวานกระลามคอนดีเหลือเกินนะ โอ้โห ต้องแบกไปใส่สามชิ้นนะ โอ้ ผมต้องจับก้อนน้ำหวานไปใส่ถุงทีละก้อนครับ งั้นไม่ไหว เยอะเหลือเกิน มันเยอะครับ โอ้น้ำหวานลามคอนครับ ต้องจับไปใส่ถุงอย่างเงี้ยทีละก้อน ต่อย ต่อยมือ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแบ่งรัง นี่4 ชิ้น ไปใส่ทีละถังทีละชิ้น จะลงได้ไหมเนี่ย อุ้ยต่อยหน้าดูเลยทีนี้ กว่าเจ้าได้ กว่าเจ้าได้พี่น้องเอ้ย ลำบากครับผึ้งมาลามคอนต่อยก็ต่อยหน้าดูเลยครบกระเทียวตะดับ ไปครับอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ได้รังใหญ่ๆครับไปครับสวัสดีครับ